สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวของการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันเลยนะเอาวันนี้เป็นเรื่องราวของลูกรักของเจ๊เองเจสซี่เดอะแดนเซอร์ลินการ์ดบริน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 พ่องนั่นเองนะจ๊ะโดยกองกลางอดีตทีมชาติอังกฤษของ mancherunited เนี่ยนะย้ายไปอยู่ในเกาหลีใต้เล่นกับ เอฟ ซี โซในวัย สามสิบเอ็ด ขวบเนี่ยนะลงเล่นไปไม่กี่นัดไม่มีส่วนร่วมกับประตูอะไรทั้งสิ้นโดนคิมกีดงนะกุนซือของ เอฟ ซี โซเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ออกสื่ออย่างเผ็ดร้อนไปสองรอบนะบอกว่าไม่ทุ่มเทในการฝึกซ้อมในการลงเล่นไม่ทำตามแท็กติกบ้างละยึดติดกับชื่อเสียงเดิมอีโก้ไม่ทุ่มเทไม่ช่วยเพื่อนเพราะนั้นเนี่ยลงไปเล่นไม่ใช่แค่เล่นแค่ห้านาทีสิบนาทีเก้าสิบนาทีคุณต้องมุ่งมั่นโฟกัสเพื่อทีมอะไรแบบนี้ชื่อเสียงเอาไว้ทีหลังโอ้โหก็ถือว่าเป็นข่าวเป็นคราวก่อนในนี้ที่จะนำอัพข่าวให้ฟังล่าสุดเจสซี่ลินการ์ดนี่จะตอบโต้แล้วแต่ไม่ได้ตอบโต้ด้วยฟอร์มการเล่นในสนามเป็นสนามฝึกซ้อมนะเปล่าตอบโต้ผ่านโซเชียลงานถนัดของเขานะโดยลินการ์ดโพสต์ใส่ใน ไอ จี หรือ Instagram ตัวเองนะบอกว่ามันคือความจริงนะเรื่องบ้าๆเหล่านี้มันถาโถมเข้ามาเยอะเหลือเกินเลยนะแต่ตอนนี้ผมแค่ต้องพยายามต่อไปยอมรับเรื่องที่มันเกิดขึ้นซะปล่อยวางในสิ่งที่มันเป็นเนี่ยนะแล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นปลอตอนนี้ผมกลับมาซ้อมในสนามอีกครั้งแล้วอ้าวตามนี้จ้ะแทนที่จะตอบโต้คำวิพากษ์วิจารณ์ด้วยฟอร์มการเล่นหรือฟอร์มการฝึกซ้อมเปล่าจ้ะตอบโต้ผ่าน ไอ จี ตามสไตล์อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งที่เตะบอลได้นิดหน่อยอย่างเจสซี่ลินการ์ดนั่นเองอ้าวแฟนๆคิดเห็นยังไงกับลินการ์ดคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ